ตั้งใจฟังกันดีนะ เวลาเราพยายามที่จะช่วยใครหรือเห็นใครทำไม่ดีแล้วพยายามที่จะช่วยให้เขาแก้ไขข้อที่ไม่ดีอันนั้น เราเห็นใครทำอะไรไม่ดี เราพยายามที่จะช่วยเขา ให้แก้ไขข้อที่ไม่ดีอันนั้นให้มันดีให้มันสมบูรณ์ นะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เขาก็ไม่ยอมแก้
เขาก็ไม่ยอมแก้
นะเขาก็ไม่ยอมแก้นะ
นะเขาก็ไม่ยอมแก้
เขาก็ยิ่งเราพยายามช่วยเขาก็ยิ่งดื้อด้านยิ่ง
เขาก็ ยิ่งเราพยายามช่วยเขาก็ยิ่งดื้อด้านยิ่ง
ต่อต้านยิ่งฝืน
ต่อต้านยิ่งฝืน
ยิ่งไม่เอาด้วย
ยิ่งไม่เอาด้วย
นะยิ่งทำไม่ถูกใจเรา
นะยิ่งทำไม่ถูกใจเรา
เราพยายามอยากให้เป็นอย่างหนึ่งเขาก็ยิ่งเป็นอย่างหนึ่ง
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 แล้วเราก็รู้สึก
แล้วเราก็รู้สึก
ทำไมเขามันดื้อจัง
ทำไมเขามันดื้อจัง
มันดื้อจังมันโง่จังมันบ้าจัง
ดื้อจังมันโง่จังมันบ้าจัง
นะเราก็รู้สึกไม่พอใจ
เราก็รู้สึกไม่พอใจ
คำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่า
ใครดื้อ
ใครดื้อ
เราเหรอดื้อไม่ใช่เขาเหรอ
เราเหรอ ไม่ใช่เขาเหรอ
เอ้ากิเลสบอกว่าเขาอยู่นี่
กิเลสบอกว่าเขาอยู่นี่
ก็ยังบอกว่าเขาดื้อเขาดื้ออยู่นี่
บอกว่าเขาดื้อเขาดื้อ
เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขาค่ะอาจารย์ เราทำผิดหน้าที่
อ๋อเราละดื้อ
เราละดื้อ
แล้วใครโง่
แล้วใครโง่
เราโง่เหรอแล้วใครบ้า
เราโง่เหรอ แล้วใครบ้า
โอ้เราบ้าเหรอ
โอ้เราบ้าเหรอ
แต่กิเลสมันจะบอกอย่างนี้ไหม
กิเลสมันจะบอกอย่างนี้ไหม
กิเลสจะบอกว่าใครดื้อ
กิเลสจะบอกว่าใครดื้อ
เขาดื้อ
เขาดื้อ
ใครโง่
ใครโง่
เขาโง่ใครบ้า
โง่ใครบ้า
เขาบ้า
เขาบ้า
โอ้ทำไมเก่งจังเลยนะตอบถูก
โอ้ทำไมเก่งจังเลยนะตอบถูก
นะ
นะ
เออเป็นมาแล้วอ่ะเลยตอบถูกอ่ะ
เออเป็นมาแล้วอ่ะเลยตอบถูกอ่ะ
ตอบไม่ไม่มีใครตอบผิดสักคนเลยนะ
ตอบทำไมไม่มีใครตอบผิดสักคนเลย
เคยไหมเคยไหม
เคยไหมเคยไหม
อืมเคยทำตามกิเลสไหม
เคยทำตามกิเลสไหม
เขาดื้อจังเขาโง่จังเขาบ้าจัง
เขาดื้อจังเขาโง่จังเขาบ้าจัง
เมื่อไหร่เขาจะแก้ได้ที
เมื่อไหร่เขาจะแก้ได้ที
นะ แท้ที่จริงเนี่ยนะ
แท้ที่จริงเนี่ยนะ
เขาไม่ได้ดื้อเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้บ้าหรอก
เขาไม่ได้ดื้อเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้บ้าหรอก
แท้ที่จริงเขาอยากพ้นทุกข์เหมือนทุกคนนั่นแหละ
แท้ที่จริงเขาอยากพ้นทุกข์เหมือนทุกคนนั่นแหละ
ก็ถ้าเขารู้ว่าอะไรดีแท้ๆนี่เขาทำแล้ว
ก็ถ้าเขารู้ว่าอะไรดีแท้ๆนี่เขาทำแล้ว
แต่เขาเชื่อว่าไอ้ที่เขาทำอยู่นั้นมันดี
แต่เขาเชื่อว่าไอ้ที่เขาทำอยู่นั้นมันดีสุดแล้ว
สุดแล้ว เขาเขาเชื่อว่ามันดีสุดแล้วนั่นน่ะเขาจึงทำอย่างนั้น
เขาเชื่อว่ามันดีสุดแล้วนั่นน่ะเขาจึงทำอย่างนั้น
ทำแบบที่เราไม่พอใจนั่นแหละ
ทำแบบที่เราไม่พอใจนั่นแหละ
เขาคิดว่ามันดีสุดแล้วนั่นน่ะเขาจึงทำอย่างนั้น
เขาคิดว่ามันดีสุดแล้วนั่นน่ะเขาถึงทำอย่างนั้น
แต่เรานี่แหละ
แต่เรานี่แหละ
ดื้อที่อยากให้มันได้มากกว่านั้นไง
ดื้อที่อยากให้มันได้มากกว่านั้นไง
กุศลเรากุศลเขามันได้แค่นั้น
กุศลเรากุศลเขามันได้แค่นั้น
แต่เราอยากได้มากกว่านั้นมันดื้อไงดื้ออยากได้มากกว่านั้นไง
แต่เราอยากได้มากกว่านั้นมันดื้อไงดื้ออยากได้มากกว่านั้นไง
มันโง่อยากได้มากกว่านั้นไง
มันโง่อยากได้มากกว่านั้นไง
แล้วมันก็บ้าที่อยากได้มากกว่านั้นไง
แต่มันก็บ้าที่อยากได้มากกว่านั้นไง
มันจึงทุกข์ที่อยากได้มากกว่านั้นไง
มันจึงทุกข์ที่อยากได้มากกว่านั้นไง
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
แล้วตกลงมันโทษเราหรือโทษเขา
แล้วตกลงมันโทษเราหรือโทษเขา
กิเลสอ่ะมันโทษเราหรือโทษเขา
กิเลสอ่ะมันโทษเราหรือโทษเขา
ฮะ
ฮะ
โทษเขา
โทษเขา
เขาดื้อเขาโง่เขาบ้า
เขาดื้อ เขาโง่เขาบ้า
นี่แหละคือกิเลสจำไว้
นี่แหละกิเลสจำไว้
แท้ที่จริง เราดื้อ
แท้ที่จริง เราดื้อ
เราโง่
เราโง่
เราบ้า
เราบ้า
เราทุกข์
เราทุกข์
ที่อยากได้มากกว่านั้น
ที่อยากได้มากกว่านั้น
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ชัดไหมชัดไหม
ชัดไหมชัดไหม
โอ้ชัดมากเลยนะ
ชัดมากเลย
เราไม่พอใจเราทุกข์ใจ
เราไม่พอใจเราทุกข์ใจ
ที่มันอยากได้มากกว่านั้น
ที่มันอยากได้มากกว่านั้น
แล้วมันก็รู้สึกว่าเขาไม่ดีอยู่งั้น
แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ดีอยู่งั้น
แท้ที่จริงอะใครไม่ดีอะ
แท้ที่จริงอะใครไม่ดีอะ
เรานี่แหละไม่ดีอยู่อย่างนั้นน่ะ
เรานี่แหละไม่ดีอยู่อย่างนั้นน่ะ
เขาก็โอ้โหเขาก็สุดความสามารถเขาแล้วเขาอยากพ้นทุกข์เขา
เขาก็โอ้โหเขาก็สุดความสามารถเขาแล้วเขาอยากพ้นทุกข์เขา
สุดกึ๋นเขาแล้วเขาได้เท่านั้นน่ะสุดกึ๋นเขาแล้ว
สุดกึ๋นเขาแล้วเขาได้เท่านั้นสุดกึ๋นเขาแล้ว
สุดความสามารถเขาแล้วใครจะอยากทุกข์
สุดความสามารถเขาแล้วใครจะอยากทุกข์
มันไม่มีใครอยากทุกข์หรอก
มันไม่มีใครอยากทุกข์หรอก
เออ
เออ
ไอเราบอกเรารู้ธรรมะนะอึดอัดเขาแทบตาย
ไอเราบอกเรารู้ธรรมะ อึดอัดเขาแทบตาย
เรารู้ธรรมะอึดอัดจริงๆไม่ชอบจริงๆเมื่อไหร่มันจะแก้ทีวะเนี่ยจะรำคาญเธอเหลือเกินนะเนี่ย
เรารู้ธรรมะอึดอัดจริงๆไม่ชอบจริงเมื่อไหร่มันแก้ทีวันนี้จะรำคาญเธอเหลือเกินนะ
เมื่อไหร่เธอจะ
เมื่อไหร่เธอจะ
ปฏิบัติธรรมปล่อยวางมันฉันสักที
ปฏิบัติธรรมปล่อยวางมันฉันสักที
เมื่อไหร่เธอจะปล่อยวางได้เหมือนฉันสักทีนะ
เมื่อไหร่เธอจะปล่อยวางได้เหมือนฉันสักที
ฉันรำคาญเธอเหลือเกิน
ฉันรำคาญเธอเหลือเกิน
ทำไมเธอโง่อย่างนี้ทำไมเธอดื้ออย่างนี้
ทำไมเธอโง่ ทำไมเธอดื้ออย่างนี้
ทำไมเธอบ้าอย่างนี้
ทำไมเธอบ้าอย่างนี้
เดี๋ยวเธอก็ต้องทุกข์ตลอดกาลหรอก
เดี๋ยวเธอก็ต้องทุกข์ตลอดกาล
มันต้องทำแบบฉันสิมันถึงจะพ้นทุกข์
มันต้องทำแบบฉันสิมันต้องจะพ้นทุกข์
แล้วก็หน้าหงิกอยู่งี้
แล้วก็หน้าหงิกอยู่งี้
ใจหงิกอยู่งี้นะ
ใจหงิกอยู่งี้นะ
ปัดโธ่
ปัดโธ่
เนาะ แต่กิเลสมันเก่งเนาะ
แต่กิเลสมันเก่งเนาะ
มันเก่งจริงๆนะมันโทษคนอื่นได้ตลอดเลย
มันเก่งจริงๆนะมันโทษคนอื่นได้ตลอดเลย
เพราะถ้าเรารู้สึกว่าแม่อยากให้ใครได้ดีกว่านี้นะ
เพราะถ้าเรารู้สึกว่าแม่อยากให้ใครได้ดีกว่านี้
ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจที่เขา
ถ้าเรารู้สึกไม่พอใจที่เขา
เขาไม่ได้ดีกว่านั้นนะ
เขาไม่ได้ดีกว่านั้น
แล้วพยายามกดดันเขาอีกต่างหากนะอย่ากดดันเขาตีเขาโอ้โหกดดันเขาได้ดังใจหมาย
แล้วพยายามกดดันเขาอีก อย่ากดดันเขาตีเขาโอ้โหกดดันเขาได้ดังใจหมาย
โอ้โหจะมาปะทะกัน
โอ้โหจะมาปะทะกัน
กดดันเขาจะมาปะทะกันเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะบางทีปะทะกัน
กดดันเขาจะมาปะทะกันเลยนะไม่ใช่ธรรมดา ปะทะ
โอ้โห
โอ้โห
เรารู้ตัวเป็นไง
เรารู้ตัวเป็นไง
แล้วเขาทำไม่ดีกับเราด้วยนะ
แล้วเขาทำไม่ดีกับเราด้วยนะ
เขาทำพฤติกรรมไม่ดีกับเราด้วยนะ
เขาทำพฤติกรรมไม่ดีกับเราด้วยนะ
กิเลสมันมันจะบอกว่าใครทำไม่ดีกับเรา
กิเลสมันมันจะบอกว่าใครทำไม่ดีกับเรา
เขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหม
เขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหม
พฤติกรรมเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหม
พฤติกรรมเขาทำไม่ดีกับเราใช่ไหม
แท้ที่จริงใครทำไม่ดีกับเรา
แท้ที่จริงใครทำไม่ดีกับเรา
ความดื้อของเรานั่นแหละทำไม่ดีกับเรา
ความดื้อของเรานั่นแหละทำไม่ดีกับเรา
มันต้องยอมรับผิดซะดี
มันต้องยอมรับผิดซะดี
ๆคุณต้องกล้าที่จะยอมรับผิดนะจำไว้นะ
ๆคุณต้องกล้าที่จะยอมรับผิดนะจำไว้นะ
ที่เขาทำไม่ดีกับคุณเพราะคุณ
ที่เขาทำไม่ดีกับคุณเพราะคุณ
ดื้อต่อสัจจะ
ดื้อต่อสัจ
คุณดื้อต่อกุศล
คุณดื้อต่อกุศล
อกุศล
อกุศล
มันมีกุศลอยู่เท่านั้นนะทั้งเขาทั้งเราคุณอยากได้มากกว่านั้นคุณดื้อไหม
มันมีกุศลอยู่เท่านั้นนะทั้งเขาทั้งเราคุณอยากได้มากกว่านั้นคุณดื้อไหม
ดื้อคุณโง่ไหม
ดื้อคุณโง่ไหม
โง่คุณบ้าไหม
โง่คุณบ้าไหม
บ้าคุณชั่วไหม
บ้าคุณชั่วไหม
ชั่ว
ชั่ว
ดันทุลังไหม
ดันทุลังไหม
ดันทุลัง
ดันทุลัง
ทุกข์ไหม
ทุกข์ไหม
ทุกข์
ทุกข์
ใครทำ
ใครทำ
เราทำ
เราทำ
เราทำเองเราทำเอง
เราทำเองเราทำเอง
นั่นแหละวิบากใหม่ๆนั่นแหละไม่ใช่วิบากเก่าอะไรหรอก
นั่นแหละวิบากใหม่ๆนั่นแหละไม่ใช่วิบากเก่าอะไรหรอก
มันวิบากใหม่ๆนั่นแหละ
มันวิบากใหม่ๆนั่นแหละ
วิบากที่คุณดื้อใหม่ๆนั่นแหละ
วิบากที่คุณดื้อใหม่ๆนั่นแหละ
มันทำให้เขาทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณ
มันทำให้เขาทำพฤติกรรมไม่ดีกับคุณ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคุณต้องยอมรับซะ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคุณต้องยอมรับซะ
ยอมรับซะ
ยอมรับซะ
โอ้เราผิดโอ้เราผิด
โอ้เราผิด โอ้เราผิด
โอ้ยินดีที่ได้รู้ว่าตัวเองผิดรับมันไปเลย
โอ้ยินดีที่ได้รู้ว่าตัวเอง รับมันไปเลย
รับมันไปเลยโอ้
รับมันไปเลยโอ้
ยินดีที่รู้ว่าเราผิด
ยินดีที่รู้ว่าเราผิด
ยินดีรับผิดเลยเออมันถูกแล้ว
ยินดีรับผิดเลยเออมันถูกแล้ว
เขาฟึดฟัดใส่เรามันถูกแล้ว
เขาฟึดฟัดใส่เรามันถูกแล้ว
งอนใส่เรามันถูกแล้ว
งอนใส่เรามันถูกแล้ว
ดื้อกับเรามันถูกแล้ว
ดื้อกับเรามันถูกแล้ว
เขาทำท่าที
เขาทำท่าที
ไม่เข้าท่ากับเรามันถูกแล้ว
ไม่เข้าท่ากับเรามันถูก
ท่าทีอะไรก็ได้ที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีนะมันถูกแล้ว
ท่าทีอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีนะมันถูกแล้ว
โอ้โหมันเป็นท่าทีที่น่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุดเลย
โอ้โหเป็นท่าทีที่น่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุดเลย
จริงๆมันน่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุดเลยนะ
จริงๆมันน่าได้น่าเป็นน่ามีที่สุดเลยนะ
มันสมแล้วเนาะ
มันสมแล้วเนาะ
มันสมกับความดื้อของเราแล้ว
มันสมกับความดื้อของเราแล้ว
เอ้าไม่สมแล้วไง
เอ้าไม่สมแล้วไง
สมแล้วสมแล้ว
สมแล้วสมแล้ว
สมแล้ว
สมแล้ว
กับความดื้อของเราความโง่ของเราความบ้าของเรา
กับความดื้อ ความโง่ของเราความบ้าของเรา
ความดันทุลังของเรา
ความดันทุลังของเรา
ความไม่แววไวของเรา
ความไม่แววไวของเรา
มันไม่แววไวที่จะ
มันไม่แววไวที่จะหยุด
หยุด หยุดดื้อ หยุดขโมยหยุดดื้อ
หยุดดื้อ หยุดขโมยหยุดดื้อ
ในสิ่งที่ยังไม่ใช่
ในสิ่งที่ยังไม่ใช่
กุศลของเรากุศลของเขา
กุศลของเรากุศลของเขา
มันไม่หยุด มันมีแต่จะเอาจะเอาจะเอา
มันไม่หยุด มันมีแต่จะเอาจะเอาจะเอา
พอเขาไม่ให้เป็นไงโกรธเขาอีกต่างหาก
พอเขาไม่ให้ โกรธเขาอีกต่างหากโกรธเขาอีก
ปะโถเอ้ย
ปะโถ
ถ้ามันเป็นของคุณคุณก็ได้ไปแล้วใช่ไหม
ถ้ามันเป็นของคุณคุณก็ได้ไปแล้วใช่ไหม
ที่ไม่ได้เพราะมันใช่ของคุณหรือเปล่า
ที่ไม่ได้เพราะมันใช่ของคุณหรือเปล่า
มันไม่ใช่คุณจึงไม่ได้
มันไม่ใช่ คุณจึงไม่ได้
ถ้าใช่แต่คุณได้เลยไม่อยากได้มันก็ได้จะบอกให้
ถ้าใช่คุณได้เลยไม่อยากได้มันก็ได้จะบอกให้
ไอ้ที่คุณไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่
ไอ้ที่คุณไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วคุณยังไปอยากได้ดื้อไหม
มันไม่ใช่แล้วคุณยังไปอยากได้ดื้อไหม
ดื้อ
ดื้อ
ทุกข์ไหม
ทุกข์ไหม
ทุกข์
ทุกข์
เขาดื้อหรือเราดื้อ
เขาดื้อหรือเราดื้อ
ตกลงเขาดื้อหรือเราดื้อ
ตกลงเขาดื้อหรือเราดื้อ
เราดื้อจำไว้
เราดื้อจำไว้
จำไว้
จำไว้
จำไว้ดีๆ
จำไว้ดีๆ
ไม่พ้นทุกข์ให้มันรู้ไป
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 โอ้เราดื้อดีใจจังเลยเห็นว่าเราดื้อแล้วควรทำไงควรดื้อต่อ
โอ้เราดื้อดีใจจังเลยเห็นว่าเราดื้อแล้วควรทำไงควรดื้อต่อ
ดื้อต่อ
ดื้อต่อ
ต้องเลิกดื้อ
ต้องเลิกดื้อ
รู้ว่าดื้อแล้วต้องเลิกดื้อ
รู้ว่าดื้อแล้วต้องเลิกดื้อ
จำไว้
จำไว้
ต้องเป็นเด็กดีเลิกดื้อ
ต้องเป็นเด็กดีเลิกดื้อ
เลิกอยากได้กว่านั้นซะ
เลิกอยากได้กว่านั้นซะ
เขาจะทำไม่ดีกับเราแค่ไหนแค่ไหนก็ให้เขาทำ
เขาจะทำไม่ดีกับเราแค่ไหนแค่ไหนก็ให้เขาทำ
นั่นแหละวิบากของเรา
นั่นแหละวิบากของเรา
ยอมให้หมด
ยอมให้หมด
เราดื้อเท่าไหร่เขาก็ทำไม่ดีกับเราเท่านั้นแหละ
เราดื้อเท่าไหร่เขาก็ทำไม่ดีกับเราเท่านั้นแหละ
สังเกตได้ไม่เชื่อคุณไปเถียงเขาเลยหนักกว่าเดิมอีก
สังเกตได้ไม่เชื่อคุณไปเถียงเขาเลยหนักกว่าเดิมอีก
สังเกตเลยคุณจะไปบีบคอให้เขาได้ดีกว่านั้นหนักกว่าเดิมอีก
สังเกตเลยคุณจะไปบีบคอให้เขาได้ดีกว่านั้นหนักกว่าเดิมอีก
แต่ถ้าคุณยอมนะ
แต่ถ้าคุณยอมนะ
เบาลงคุณไปสังเกตเลยนะ
เบาลงคุณไปสังเกตเลยนะ
ยอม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 แล้วยอมแล้วโอ้เราดื้อ
ยอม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 แล้วยอมแล้วโอ้เราดื้อ
เราโง่เราบ้า
เราโง่เราบ้า
เราดันทุลังอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นแล้วคุณพยายามพยายามเข้าไปดูนะ
เราดันทุลังอยากได้มากกว่านั้น แล้วคุณพยายามพยายามเข้าไปดูนะ
ไม่เชื่อนะถ้าคุณไม่ยอมนะ
ไม่เชื่อนะถ้าคุณไม่ยอมนะ
คุณอยากได้มากกว่านั้นกว่านั้นกว่านั้นเป็นไง
คุณอยากได้มากกว่านั้นกว่านั้นกว่านั้นเป็นไง
มันจะได้มากกว่านั้นไหมหรือจะแย่กว่านั้น
จะได้มากกว่านั้นไหมหรือจะแย่กว่านั้น
แย่กว่านั้นอีกใช่ไหม
แย่กว่านั้นอีกใช่ไหม
มันจะได้อยากมันจะได้สิ่งไม่ดีแย่กว่านั้นอีกจะบอกให้
มันจะได้อยากมันจะได้สิ่งไม่ดีแย่กว่านั้นอีกจะบอก
ลีลาที่ไม่ดีหนักกว่านั้นอีก
ลีลาที่ไม่ดีหนักกว่านั้นอีก
แต่ถ้าคุณยอมนะ
แต่ถ้าคุณยอมนะ
ยอมเลย
ยอมเลย
อุ้ยเราผิดแล้ว
เราผิดแล้ว
อุ้ยเราผิดแล้ว
เราผิดแล้ว
มันโดนน่ะเราถูกแล้ว
มันโดนนะเราถูกแล้ว
มันโดนน่ะถูกแล้ว
มันโดนนะถูกแล้ว
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
มันโดนน่ะเราโดนน่ะถูกแล้ว
มันโดนน่ะเราโดนน่ะถูกแล้ว
มันโดนลีลาที่ไม่ดีจากเขาน่ะมันถูกแล้ว
มันโดนลีลาที่ไม่ดีจากเขาน่ะมันถูกแล้ว
ถูกอะไร
ถูกอะไร
ถูกเราดื้อนั่นแหละ
ถูกเราดื้อนั่น
มันถูกสัจจะแล้ว
มันถูกสัจจะแล้ว
ที่เราดื้อ
ที่เราดื้อ
เราโง่เราบ้า
เราโง่เราบ้า
เราดันทุลัง
เราดันทุลัง
สมควรแล้ว
สมควรแล้ว
สมควรแล้วเออใช่ใช่ใช่โดนนะถูกแล้วใช่ใช่ใช่
สมควรแล้วใช่ใช่ใช่โดนถูกแล้วใช่ใช่ใช่
ใช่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 เลยยอมรับเลย
ใช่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 เลยยอมรับ
เต็มใจรับเลยแล้วมันจะเบาลงทันที
เต็มใจรับเลยแล้วมันจะเบาลง
คุณเต็มใจรับปุ๊บใจคุณเบาทันทีแล้วเหตุการณ์ก็จะเบาลงทันทีเพราะคุณ
คุณเต็มใจรับปุ๊บใจคุณเบา แล้วเหตุการณ์ก็จะเบาลงทันทีเพราะคุณ
เลิก
เลิก
ชั่วแล้ว
ชั่วแล้ว
คุณเลิกดื้อเลิกโง่เลิกบ้าเลิกชั่วเลิกทุกข์
คุณเลิกดื้อเลิกโง่เลิกบ้าเลิกชั่วเลิกทุกข์แล้ว
แล้ว ทุกข์มันจะเบาทันทีเลยแล้วมันก็จะ
ทุกข์มันจะเบาทันทีเลยแล้วมันก็
ใจคุณหายทุกข์ทันทีเลยจริงๆ
ใจคุณหายทุกข์ทันทีเลยจริงๆ
หายทันทีเลยสุขเกิดทันทีเลย
หายทันทีเลยสุขเกิดทันที
แล้วก็
แล้วก็
เร่งเลยว่าทั้งหลายมันจะเบาลงทันทีเลย
เร่งเลยว่าทั้งหลายมันจะเบาลงทันทีเลย
มันจะเบาลงทันทีเลย
มันจะเบาลงทันทีเลย
แต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้สัจจานี่หรอกพอรู้สึกว่าเขาทำไม่ดีงั้นอย่างนี้เป็นไงบีบคอให้มันดี
แต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยรู้สัจจะนี่หรอกพอรู้สึกว่าเขาทำไม่ดีงั้นอย่างนี้เป็นไงบีบคอให้มันดี
หาวิธีทุกวิธี
หาวิธีทุกวิธี
ยิ่งทำ เรามีอำนาจได้บีบคอเลยเราไม่มีก็หาคนอื่นช่วยบีบ
ยิ่งทำ เรามีอำนาจได้บีบคอเลยเราไม่มีก็หาคนอื่นช่วยบีบ
แล้วแต่
แล้วแต่
จะหาใครช่วยบีบก็ได้
จะหาใครช่วยบีบก็ได้
ให้มันดีกว่านั้น
ให้มันดีกว่านั้น
แล้วผลเป็นไง
แล้วผลเป็นไงแล้วผลเป็นไง
ยิ่งหนักกว่าเดิม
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 ไปตรวจได้เลย
ไปตรวจได้เลย
เหตุเพราะเราไม่รู้สัจจะ
เหตุเพราะเราไม่รู้สัจจะ
ถ้าเรารู้สัจจะนะโอ้โห
ถ้าเรารู้สัจจะนะโอ้โห
รู้สัจจะสองเรื่อง
รู้สัจจะสองเรื่อง
หนึ่งรู้สุขลวงทุกข์จริงของอยากได้ดังใจหมาย
หนึ่งรู้สุขลวงทุกจริงของอยากได้ดังใจหมาย
สุขลวงทุกข์จริงของกันอยากได้ดังใจหมาย
สุขลวงทุกจริงของกันอยากได้ดังใจหมาย
อยากได้ดังใจหมายเนี่ยมันเป็นทุกข์
อยากได้ดังใจหมายเนี่ยมันเป็นทุกข์
มันไม่เที่ยงหรอกได้สมใจหมายก็ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์
มันไม่เที่ยงหรอกได้สมใจหมายก็ไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์
มันไม่ใช่ตัวเราของเรา
มันไม่ใช่ตัวเราของเรา
ไม่มีมันเนี่ยสบายกว่า
ไม่มีมันเนี่ยสบายกว่า
สองเข้าใจวิบากเรื่องของว่า
สองเข้าใจวิบากเรื่องของว่า
นี่แหละโคต้ากุศล
นี่แหละโคต้ากุศล
โคต้ากุศลของเราของเขามันมีแค่นั้น
โคต้ากุศลของเราของเขามันมีแค่นั้น
มันจะมากกว่านั้นไม่ได้แต่คุณไปดันล้ำเส้นคุณไปล้ำเส้น
มันจะมากกว่านั้นไม่ได้แต่คุณไปดันล้ำเส้นคุณไปล้ำเส้น
คุณไปอยากได้มากกว่านั้น
คุณไปอยากได้มาก
เท่านั้นแหละเป็นเรื่อง
เท่านั้นแหละ เป็นเรื่อง
ล้ำเส้นเท่านั้นแหละเป็นเรื่อง
ล้ำเส้นเท่านั้นแหละเป็นเรื่อง
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ถ้าไม่อยากทุกข์อย่าล้ำเส้น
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 อย่าล้ำเส้นกุศล
อย่าล้ำเส้นกุศล
คุณมีโควต้ากุศลคุณมีแค่นี้โควต้ากุศลมีเท่านี้
คุณมีโควต้ากุศลคุณมีแค่นี้โควต้ากุศลมีเท่านี้
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้
แต่อยากได้มากกว่านั้น
แต่อยากได้มากกว่านั้น
อยากได้มากกว่านั้น
อยากได้มากกว่านั้น
ดื้อ
ดื้อ
โง่
โง่
ทุกข์
ทุกข์
ดูโง่
ดูโง่
ชั่ว
ชั่ว
ทุกข์
ทุกข์
เนี่ยวันนี้อธิบาย
เนี่ยวันนี้อธิบาย
ถัมภะ
ถัมภะ
หัวดื้อ
หัวดื้อ
ถัมภะหัวดื้อ
ถัมภะหัวดื้อ
อ่ะธรรมะวันละชุด
ธรรมะวันละชุด
เอาไปกินซะ
เอาไปกินซะ
เอาไปกินซะเนี่ยเมื่อไรที่เรารู้สึกว่ามันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็แก้ไม่ได้
เนี่ยเมื่อไรที่เรารู้สึกว่า อันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็แก้ไม่ได้
มันไม่ได้ดั่งใจเราอะไรก็ช่างมันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็แก้ไม่ได้นะ
มันไม่ได้ดั่งใจเราอะไรก็ช่างมันไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราก็แก้ไม่ได้
ไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็แก้ไม่ได้
ไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็แก้ไม่ได้
มันก็ ไม่แช่มชื่น
ไม่แช่มชื่น
มันอึดอัดมันไม่แช่มชื่น
มันอึดอัดมันไม่แช่มชื่น
แล้วเราก็รู้สึกว่า
เราก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
โทษอะไรก็ไม่รู้
โทษอะไรก็ไม่รู้
ก็โทษคนนั้นคนนี้นะ
โทษคนนั้นคนนี้นะ
ทำไมดื้อจังโง่จัง
ดื้อจังโง่จัง
ทำไมไม่เข้าใจเลย
ทำไมไม่เข้าใจเลย
ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้
ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้
โทษใครก็ช่างเถอะ
โทษใครก็ช่างเถอะ
โทษใครก็ช่างอะ
โทษใครก็ช่าง
โทษไปโทษไปแล้วก็รู้สึก
โทษไปโทษไปแล้วก็รู้สึก
มันไม่สดชื่น
มันไม่สดชื่น
สรุปแล้ว
สรุปแล้ว
ถ้าเราเอางี้ง่ายๆเลยถ้าเรารู้สึกว่า
ถ้าเราเอา ง่ายๆเลยถ้าเรารู้สึกว่า
มันไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็รู้สึก
มันไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็รู้สึก
มันไม่สดชื่นเลยเนี่ย
มันไม่สดชื่นเลยเนี่ย
มันแก้ไม่ได้ด้วยแล้วมันก็ไม่สดชื่น
มันแก้ไม่ได้ด้วยแล้วมันก็ไม่สดชื่น
ใครโง่
ใครโง่
ใครดื้อ
ใครดื้อ
ใครบ้า
ใครบ้า
นั่นแหละบ้าอะไร
นั่นแหละบ้าอะไร
โง่อะไรดื้ออะไรบ้าอะไร
โง่อะไรดื้ออะไรบ้าอะไร
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
เรารู้ตัวเท่าทันโอ้มันทุกข์ก็ดีแล้วล่ะสมน้ำหน้าตัวเอง
เรารู้ตัวเท่าทันโอ้มันทุกข์ก็ดีแล้วล่ะสมน้ำหน้าตัวเอง
มันจะได้จำ
มันจะได้จำ
มันจะได้หลาบจะได้จำ
จะได้หลาบจะได้จำ
แท้ที่จริงนะเรานั่นแหละ
แท้ที่จริงนะเรานั่นแหละ
โง่เอง
โง่เอง
เรานั่นแหละดื้อเองโง่เองบ้าเอง
เรานั่นแหละดื้อเองโง่เองบ้าเอง
ชั่วเองทุกข์เอง
ชั่วเองทุกข์เอง
ทั้งนั้นแหละปั้นขึ้นมาทรมานตัวเองทั้งนั้นน่ะ
ทั้งนั้นแหละปั้นขึ้นมาทรมานตัวเองทั้งนั้น
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เพราะมัน
เพราะมัน
คุณทำไม่ได้คุณแก้ไม่ได้
ทำไม่ได้คุณแก้ไม่ได้
แสดงว่ามันใช่กุศลของเราไหม
แสดงว่ามันใช่กุศลของเราไหม
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่กุศลของเรา
มันไม่ใช่กุศลของเรา
ถ้าเป็นกุศลของเราเราก็แก้ได้แล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นกุศลของเราเราก็แก้ได้แล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่กุศลเราไม่ใช่ไม่ใช่สิทธิเรา
มันไม่ใช่กุศลเราไม่ใช่ไม่ใช่สิทธิเรา
ในการที่จะแก้ได้ในการที่จะ
ในการที่จะแก้ได้ในการที่จะ
ได้ดีกว่านั้น
ได้ดีกว่านั้น
นั่นมันมันไม่ใช่สิทธิของเราที่จะได้ดีกว่านั้นแต่เราไปอยากได้นะ
นั่นมันไม่ใช่สิทธิของเราที่จะได้ดีกว่านั้นแต่เราไปอยากได้นะ
มันบาปไหมล่ะ
มันบาปไหมล่ะ
บาปมันเบียดเบียนมันขโมย
บาป เบียดเบียนมันขโมย
โอ้โหมันเสพสุขลวง
โอ้โหมันเสพสุขลวง
ทั้งนั้นนะครบหมดอะบาปทุกข้อโกหก
ทั้งนั้นนะครบหมดบาปทุกข้อโกหก
โกหกตัวเองโกหกผู้อื่น
โกหกตัวเองโกหกผู้อื่น
มันเมาในความโลภโกรธหลงผิดศีลทุกข้อ
มันเมาในความโลภโกรธหลงผิดศีลทุกข้อ
ไล่ไปแล้วก็ผิดทุกข้อเลย
ไล่ไปแล้วก็ผิดทุกข้อเลย
ไปจะถึงอุปกิเลสนู่นแล้วนะ
ไปจนถึงอุปกิเลสนั่นเลย
ถัมภะหัวดื้อ
ถัมภะหัวดื้อ
ดื้ออยากได้มากกว่านั้นดื้ออยากได้มากกว่านั้นแล้วก็วนมาคิดอย่างนั้นแหละ
ดื้ออยากได้มากกว่านั้นดื้ออยากได้มากกว่านั้นแล้วก็วนมาคิดอย่างนั้นแหละ
น่าจะได้มากกว่านี้
น่าจะได้มากกว่านี้
น่าจะได้มากกว่านี้เสือติดจันวน
น่าจะได้มากกว่านี้เสือติดจันวน
แล้วก็วนอยู่ในวัฏสงสาร
วน อยู่ในวัฏสงสาร
วน อย่างนั้นวน
วน อย่างนั้นวน
แล้วก็โทษคนอื่นอย่างนั้น
แล้วก็โทษคนอื่นอย่างนั้นโทษคนอื่น
เขาน่าจะอย่างนั้นเขาน่าจะอย่างนี้
เขาน่าจะอย่างนั้นเขาน่าจะอย่างนี้
มันไม่น่าจะอย่างนั้นมันไม่น่าจะอย่างนี้
มันไม่น่าจะอย่างนั้นมันไม่น่าจะอย่างนี้
โทษก็ไปโทษก็ไปโทษก็ไป
โทษก็ไปโทษก็ไป
หรือไม่ก็โทษตัวเองอีกต่างหากแล้วโทษตัวเองแบบทับถม
หรือไม่ก็โทษตัวเองอีกต่างหากแล้วโทษตัวเองแบบทับถม
กุศลเราทำไมน้อยจัง
กุศลเราทำไมน้อยจัง
แบบทับถมตัวเองอีกนะ
แบบทับถมตัวเอง
โทษตัวเองก็มีแบบพุทธะกับแบบทับถมนะ
โทษตัวเองก็มีแบบพุทธะกับแบบทับถมนะ
โทษตัวเองเออกุศลเรามีเท่านี้ก็พอใจเท่านี้ไม่อยากได้มากกว่านี้
โทษตัวเองเออกุศลเรามีเท่านี้ก็พอใจเท่านี้ไม่อยากได้มากกว่านี้
กุศลเรากุศลที่เกี่ยวข้องมันมีเท่านี้มันจึงทำได้เท่านี้
กุศลเรากุศลที่เกี่ยวข้องมันมีเท่านี้มันจึงทำได้เท่านี้
ก็พอใจเท่านี้ไม่อยากได้มากกว่านั้น
ก็พอใจเท่านี้ไม่อยากได้มากกว่านั้น
ใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วก็หายทุกข์แล้ว
แล้วก็หายทุกข์แล้ว
หายโง่หายบ้า
หายโง่หายบ้า
หายดื้อ
หายดื้อ
หายทุกข์
หายทุกข์
เพราะถ้าเรารู้สึกว่ามันเราพยายามที่จะดันทำอะไรให้ได้ดังใจหมายแล้วมัน
เพราะถ้าเรารู้สึกว่ามันเราพยายามที่จะดันทำอะไรให้ได้ดังใจหมายแล้วมัน
มันกิลมัฏฐะนะ
มันกิลมัฏฐะ
มันถูกขวางแบบปึ้งปึ้งแบบโอ้โหแบบ
มันถูกขวางแบบปึ้งปึ้งแบบโอ้โห
ขวางแบบจะเรียกว่าอะไรกิลมัฏฐะนั่นแหละ
ขวางแบบจะเรียกว่าอะไรกิลมัฏฐะนั่น
มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินป่วนเกินเสี่ยงเกิน
มันปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินป่วนเกินเสี่ยงเกิน
นั่นแหละ
นั่นแหละ
กินแรงเกิน
กินแรงเกิน
มันเกิดสภาพแย่ๆเกินน่ะ
มันเกิดสภาพแย่ๆเกิน
เราจะยิ่งดิ้นไปกว่านั้นยิ่งแย่ยิ่งดิ้นไปกว่านั้นยิ่งแย่เป็นไง
เราจะยิ่งดิ้นไปกว่านั้นยิ่งแย่ยิ่งดิ้นไปกว่านั้นยิ่งแย่เป็นไง
มันใช่กุศล
มันใช่กุศล
ของเราไหม
ของเราไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องแล้ว
จริงๆนี่มาตาลีเขาก็โดดขวางอยู่หลัดๆนะณปัจจุบันนั่นเลยนะไม่ใช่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 
จริงๆนี่มาตาลีเขาก็โดดขวางอยู่หลักๆนะปัจจุบันนั่นเลยนะไม่ใช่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 
บางทีก็มีปฏิกิริยาตอบโต้แรงๆด้วยนะ
บางทีเขามีปฏิกิริยาตอบโต้แรงๆด้วยนะ
แรงๆน่าเกลียดน่าเกลียดเลยก็มีนะโอ้
แรงๆน่าเกลียดน่าเกลียดเลยก็มีนะ
ย ปฏิกิริยาของคนนั้นคนนี้ใส่เราน่าเกลียดน่าเกลียดเลยก็มีนะ
ของคนนั้นคนนี้ใส่เราน่าเกลียดน่าเกลียดเลยก็มีนะ
แบบไม่น่าทำเลยก็ยังมีเลยใช่ไหม
แบบไม่น่าทำเลยก็ยังมีเลยใช่ไหม
คือเหตุการณ์มันก็ต้านแรงๆแรงๆมาตาลีบอกแล้ว
คือเหตุการณ์มันก็ต้านแรงๆแรงๆมาตาลีบอกแล้ว
ถ้ามันทำท่ากิลมัฏฐะ
ถ้ามันทำท่ากิลมัฏฐะ
ถ้าเราอ่านคำว่ากิลมัฏฐะออกนี่จะรู้
ถ้าเราอ่านคำว่ากิลมัฏฐะออกจะรู้
กิลมัฏฐะต่างจากทุรถะทรถะ
กิลมัฏฐะต่างจากทุรถะทรถะ
ถ้าทุรถะทรถะมันก็ฝืดฝืนมันมันติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้
ถ้าทุรถะทรถะมันก็ฝืดฝืนมัน ติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้
ไม่ลำบากมาก
ไม่ลำบาก
แต่กิลมัฏฐะเนี่ยมันจะลำบากมากนะมันจะ
แต่กิลมัฏฐะเนี่ยมันจะลำบากมากนะ
มันจะรู้เลยขีดนี้มัน
มันจะรู้เลยขีดนี้มัน
มันร้าวมันแรงมันทุกข์มัน
มันร้าวมันแรงมันทุกข์มัน
ไม่แช่มชื่น
ไม่แช่มชื่น
กิลมัฏฐะเนี่ยมันไม่แช่มชื่นแต่ทุรถะทรถะมันยังแช่มชื่นได้นะ
กิลมัฏฐะเนี่ยมันไม่แช่มชื่นแต่ทุรถะทรถะมันยังแช่มชื่นได้
ยังเบิกบานยินดีเหนื่อยก็ยินดีเหนื่อยก็ยินดี
เบิกบานยินดีเหนื่อยก็ยินดีเหนื่อยก็ยินดี
แต่
แต่
กิลมัฏฐานี่ไม่นะมันไม่ยินดีนะมันยินร้ายไม่ชอบใจไม่พอใจมันอีกลีลาหนึ่งนะ
กิลมัฏฐานี่ไม่นะมันไม่ยินดีนะมันยินร้าย ไม่ชอบใจไม่พอใจมันอีกลีลา
กินพลังมากเลย
กินพลังมากเลย
ถ้าไปกิลมัฏฐาแล้วรีบถอยเลย
ถ้าไปกิลมัฏฐารีบถอยเลย
อุ้ย
อุ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เราดื้อเกินไปแล้ว
เราดื้อเกินไปแล้ว
เราโง่เกินไปแล้ว
เราโง่เกินไปแล้ว
เราบ้าเกินไปแล้ว
เราบ้าเกินไปแล้ว
เราทุกข์เกินไปแล้ว
เราทุกข์เกินไปแล้ว
ถอยเลย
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 อย่าไปดื้อต่อไปอีก
อย่าไปดื้อต่อไปอีก
หยุดเลย
หยุดเลย
มันต้องแววไวในการสังเกตนะ
มันต้องแววไวในการสังเกต
ส่วนใหญ่จะไม่แววไว
ส่วนใหญ่จะไม่แววไว
ไม่แววไวเพราะหนึ่งไม่ได้ฟังสัจธรรม
ไม่แววไวเพราะหนึ่งไม่ได้ฟังสัจธรรม
ก็ไม่ได้ฟังสัจธรรมนั่นแหละจึงไม่แววไวใช่ไหม
ก็ไม่ได้ฟังสัจธรรมนั่นแหละจึงไม่แววไวใช่ไหม
นี่ถ้าไม่ได้ฟังเนี่ยยัง
นี่ถ้าไม่ได้ฟังเนี่ยยัง
เหมือนเดิมใช่ไหมนี่
เหมือนเดิมใช่ไหมนี่
เหมือนเดิมไปเจออีกก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไปเจออีกก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มากกว่าเดิมจนกว่าจะเจ็บหนักๆตรงเลยถึงถอย
มากกว่าเดิมจนกว่าจะเจ็บหนักๆตรงเลยถึงถอย
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ถ้าได้ฟังสัจธรรมมันจะถอยเร็วใช่ไหม
นี่ถ้าได้ฟังสัจธรรมมันจะถอยเร็วใช่ไหม
แต่จึงไม่ได้ฟังสัจธรรมแล้วไม่ได้ตั้งสติไม่ได้ตั้งศีลที่จะสังเกตว่าเฮ้ย
แต่จึงไม่ได้ฟังสัจธรรมแล้วไม่ได้ตั้งสติไม่ได้ตั้งศีลที่จะสังเกตว่าเฮ้ย
ได้แค่นี้นะอุ้ย
ได้แค่นี้นะ
กิลมัฏฐานแล้วถอย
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 เราดันพยายามจะทำให้เกิดดีเราพยายามทำให้เกิดดีกิลมัฏฐานอะไรถอยต้องแววไวอย่างนี้เลย
เราดันพยายามจะทำให้เกิดดีเราพยายามทำให้เกิดดีกิลมัฏฐานอะไรถอยต้องแววไวอย่างนี้เลย
มันต้องแววไวอุ้ยดื้อแล้ว
มันต้องแววไวอุ้ยดื้อแล้ว
โง่แล้ว
โง่แล้ว
บ้าแล้ว
บ้าแล้ว
ทุกข์แล้ว
ทุกข์แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
แล้วทำไมเราไม่รู้จักเข็ดสักที
ทำไมเราไม่รู้จักเข็ดสักที
ยังโดดใส่กองไฟอยู่นั่นนะ
โดดใส่กองไฟอยู่นั่น
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
เหมือนกับ
เหมือนกับ
ชายสองคนนะ
ชายสองคนนะ
พยายามที่จะ
พยายามที่จะ
ลากเราลงกองไฟนะ
ลากเราลงกองไฟ
เขาพยายามช่วยเรานะออกจากกองไฟนะ
เขาพยายามช่วยเรานะออกจากกองไฟนะ
เขาพยายามช่วยเราออกจากกองไฟนะในอาหารสี่นะ
เขาพยายามช่วยเราออกจากกองไฟนะในอาหารสี่
มีชายสองคนพยายามช่วยเราออกจาก
มีชายสองคนพยายามช่วยเราออกจาก
นรกก็จากกองไฟแต่ดึงเราเข้ากองไฟเลย
นรกก็จากกองไฟแต่ดึงเราเข้ากองไฟเลย
เขาดึงสองข้างเข้าไป
เขาดึงสองข้างเข้าไปตัวต้านก็ไม่ได้เลย
ตัวต้านก็ไม่ได้เลย ไปตามเขาเลย
ไปตามเขาเลย
เขาอยากช่วยเรานะ
เขาอยากช่วยเรานะ
ให้ออกจากกองไฟ
ให้ออกจากกองไฟ
กิเลสเนี่ยเขาอยากช่วยเราให้ออกจากกองไฟ
กิเลสเนี่ยเขาอยากช่วยเราให้ออกจากกองไฟ
เขาก็ดึงสุดแรงเกิดเลย
ดึงสุดแรงเกิดเลย
ก็เราก็เชื่อเขาสุดท้าย
แล้วเราก็เชื่อเขาสุดท้าย
เราก็ลงกองไฟ
เราก็ลงกองไฟ
จริงๆกิเลสอยากออกจากทุกข์ใช่ไหมไม่ได้อยากทุกข์ใช่ไหม
จริงๆกิเลสอยากออกจากทุกข์ใช่ไหมไม่ได้อยากทุกข์ใช่ไหม
กิเลสอยากทุกข์ไหม
กิเลสอยากทุกข์ไหม
ไม่ได้อยากทุกข์นะที่ทำให้สมใจนะเพราะว่าอยากหายทุกข์ใช่ไหม
ไม่ได้อยากทุกข์นะที่ทำให้สมใจนะเพราะว่าอยากหายทุกข์ใช่ไหม
อยากได้สุขแท้ๆใช่ไหม
ได้สุขแท้ๆใช่ไหม
แต่วิธีการมันทุกข์ใช่ไหม
แต่วิธีการมันทุกข์ใช่ไหม
สิ่งที่ทำนั้นมันทุกข์ใช่ไหม
สิ่งที่ทำนั้นมันทุกข์ใช่ไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แท้ที่จริงกิเลสเนี่ยเขาก็จริงใจนะ
แต่ที่จริงกิเลสเนี่ยเขาก็จริงใจนะจริงๆจริงใจนะ
จริงๆจริงใจนะ จริงใจตามภูมิเขา
จริงใจตามภูมิเขา
เขาคิดว่าเขาจะพาเราออกจากทุกข์ได้
เขาคิดว่าเขาจะพาเราออกจากทุกข์ได้
ที่ไหนได้มันลากเราเข้าไปหาทุกข์หนักกว่าเดิมอีก
ที่ไหนได้ลากเราเข้าไปหาทุกข์หนักกว่าเดิมอีก
อวิชชา
อวิชชา
จริงใจแบบอวิชชานี่เป็นภาษานะ
จริงใจแบบอวิชชานี่เป็นภาษา
อาจารย์ว่ากิเลสเนี่ยเขาจริงใจนะจริงใจตามความรู้สึกจริงๆเลยนะ
อาจารย์ว่ากิเลสเนี่ยเขาจริงใจจริงใจตามความรู้สึกจริงๆเลยนะ
จริงใจตามภูมิเขา
จริงใจตามภูมิเขา
อืมเขาก็ลากเราไปนรกมาแล้ว
เขาก็ลากเราไปนรกมาแล้ว
ถ้าเราเชื่อเขาเราก็ไปนรกตามเขา
ถ้าเราเชื่อเขาเราก็ไปนรกตามเขา
พุทธะก็จริงใจนะจริงใจพาเราออกจากนรก
พุทธะก็จริงใจนะจริงใจพาเราออกจากนรก
พุทธะก็จริงใจแต่จริงใจแบบจริง
พุทธะก็จริงใจแต่จริงใจแบบจริง
จริงใจแบบพ้นทุกข์จริง
จริงใจแบบพ้นทุกข์จริง
กิเลสก็จริงใจแบบไม่พ้นทุกข์คุณจำไว้นะ
กิเลสก็จริงใจแบบไม่พ้นทุกข์คุณจำไว้
จริงๆกิเลสก็จริงใจ
จริงๆกิเลสก็จริงใจ
แต่ ไม่พ้นทุกข์
แต่ ไม่พ้นทุกข์
เขาไม่รู้จริงใจตามอวิชชา
เขาไม่รู้จริงใจตามอวิชชา
จริงๆกิเลสก็จริงใจเชื่อไหม
กิเลสก็จริงใจเชื่อไหม
ไปกินของอร่อยเพราะอยากได้ความสุขใช่ไหม
ไปกินของอร่อยเพราะอยากได้ความสุขใช่ไหม
ดันให้ได้ดีดังใจหมายเพื่อนไม่ได้ดีก็ดันให้ได้ดังใจหมาย
ดันให้ได้ดีดังใจหมายเพื่อนไม่ได้ดีก็ดันให้ได้ดังใจหมาย
เพราะอยากได้ความสุขใช่ไหม
เพราะอยากได้ความสุขใช่ไหม
อยากพ้นทุกข์ใช่ไหม
อยากพ้นทุกข์ใช่ไหม
อยากให้เกิดสิ่งดีๆใช่ไหมจริงใจไหม
อยากให้เกิดสิ่งดีๆใช่ไหมจริงใจไหม
จริงใจ
จริงใจ
จริงใจตามอวิชชา
จริงใจตามอวิชชา
จริงใจตามความโง่
จริงใจตามความโง่
จริงใจนะจริงใจจริงๆเลยนะ
จริงใจ จริงใจจริงๆเลยนะ
อยากพ้นทุกข์จริงๆนะ
อยากพ้นทุกข์จริงๆนะ
อยากพ้นทุกข์อยากได้สุขจริงๆนะกิเลสก็อยากพ้นทุกข์อยากได้สุขจริงใจจริงๆเลย
อยากพ้นทุกข์อยากได้สุขจริงๆนะกิเลสก็อยากพ้นทุกข์อยากได้สุขจริงใจจริงๆเลย
แล้วเขานึกว่าแบบนั้นน่ะมันจริง
แล้วเขานึกว่าแบบนั้นน่ะมันจริง
อ่า
อ่า
อ่าอยากให้เขาได้ดีแหละ
อ่าอยากเขาได้ดีแหละ
อ่า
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 เออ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 อย่างนั้นแหละ
เออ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 
อย่างนั้นแหละจริงใจ
ตัวเองยังไม่เป็นอรหันต์อยากให้เพื่อนเป็นอรหันต์อย่างนี้ค่ะ
จริงใจ
เออเออเออ
เออเออเออ
จริงๆกิเลสก็จริงใจนะจริงใจตามภูมิเขาตามความรู้สึกเขา
จริงๆกิเลสก็จริงใจนะจริงใจตามภูมิเขาตามความรู้สึกเขา
แต่ผลมันนะไม่พ้นทุกข์
แต่ผลมันนะไม่พ้นทุกข์
เพราะเขาจริงใจตาม
เพราะเขาจริงใจตาม
สภาพโง่ของเขา
สภาพโง่ของเขา
เขาถึงบอกว่าอย่าให้คนโง่ขยันเชียว
เขาถึงบอกว่าอย่าให้คนโง่ขยันเชียว
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันนั่นแหละ
คนที่อย่าให้ขยันเชียว
คนที่อย่าให้ขยันเชียว
อย่าให้คนโง่ขยันเชียว
อย่าให้คนโง่ขยันเชียว
ต้องขยันโง่
ขยันโง่
กิเลสคือคนโง่ที่ขยัน
กิเลสคือคนโง่ที่ขยัน
มาขยันโง่
มาขยันโง่
กิเลสคือคนโง่ที่ขยันขยันขยัน
กิเลสคือคนโง่ที่ขยันขยันขยัน
ขยันทำตามโง่ๆน่ะนะ
ขยันทำตามโง่ๆนะนะ
อยากพ้นทุกข์นั่นน่ะอยากได้ดีนั่นน่ะอยากได้ดีนั่นน่ะอยากพ้นทุกข์นั่นน่ะ
อยากพ้นทุกข์นั่นน่ะอยากได้ดีนั่นน่ะอยากได้ดีนั่นน่ะอยากพ้นทุกข์นั่นน่ะ
ขยันด้วยนั่นน่ะ
ขยันด้วยนั่นน่ะ
มีอิทธิบาทมีฉันทะเต็มเลยนะทุกวัน
มีอิทธิบาทมีฉันทะเต็มเลยนะทุกวัน
แต่ทำไปทีไรก็ทุกข์ทุกที
แต่ทำไปทีไรก็ทุกข์ทุกที
ทุกข์ก็ไม่เข็ดสักที
ทุกข์ก็ไม่เข็ดสักที
ทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักทีทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักทีทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักที
ทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักทีทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักทีทุกข์ยังไงก็ไม่เข็ดสักที
มันโง่ไปถึงไหนของมัน
มันโง่ไปถึงไหนของมัน
มันโง่จริงๆเลยนะ
มันโง่จริงๆเลยนะ
โอ้ยไม่มีใครโง่เท่ากิเลสแล้วในโลกใบนี้
โอ้ยใครโง่เท่ากิเลสแล้วในโลกใบนี้
กิเลสคือคนโง่ที่ขยัน
กิเลสคือคนโง่ที่ขยัน
จำไหม ขยันโง่โง่ชิบหายเลย
ขยันโง่โง่ชิบหายเลย
โง่ดักดานจริงๆเลยโง่อย่างนั้นแหละ
โง่ดักดานจริงๆเลยโง่อย่างนั้นแหละ
โง่ดักดาน
โง่ดักดาน
ทั้งโง่ทั้ง
ทั้งโง่ทั้ง
บ้าทั้งทุกข์
บ้าทั้งทุกข์
ทั้งโง่ทั้งชั่วทั้งบ้าทั้งทุกข์
ทั้งโง่ทั้งชั่วทั้งบ้าทั้งทุกข์
แต่เขานึกว่ามัน
แต่เขานึกว่ามัน
มันฉลาดนั่นนะ
มันฉลาดนั่นนะ
เขานึกว่าฉลาดเขานึกว่ามันดีนั่นนะ
เขานึกว่าฉลาดเขานึกว่ามันดีนั่นนะ
เขานึกว่ามันพ้นทุกข์
เขานึกว่ามันพ้นทุกข์
เขานึกว่ามันสุขนั่นนะ
เขานึกว่ามันสุขนั่นนะ
เขาหลงก็หลงทาง
เขาหลงก็หลงทาง
กิเลสก็หลงทางเราก็ไปหลงเชื่อเขามันเลยแย่
กิเลสก็หลงทางเราก็ไปหลงเชื่อเขาเลยแย่
น่ะมันเลยแย่
น่ะมันเลยแย่
แต่พุทธะก็จริงใจเหมือนกันพุทธะนี่สุดยอดจริงใจเลย
แต่พุทธะก็จริงใจเหมือนกันพุทธะนี่สุดยอดจริงใจเลย
จริงใจแล้วก็พ้นทุกข์จริงด้วย
จริงใจแล้วก็พ้นทุกข์จริงด้วย
แบบเนี้ยพ้นทุกข์แบบนี้พ้นทุกข์จริงใจจริงๆเลยพ้น
แบบเนี้ยพ้นทุกข์แบบนี้พ้นทุกข์จริงใจจริงๆเลยพ้น
โอ้โหเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
หายโง่หายบ้าหายชั่วหายทุกข์จริงๆเลย
หายโง่หายบ้าหายชั่วหายทุกข์จริงๆเลย
จริงๆเลยพุทธะก็จริงใจแล้วก็พ้นทุกข์จริง
จริงๆเลยพุทธะก็จริงใจแล้วก็พ้นทุกข์จริง
พ้นทุกข์พ้นโง่พ้นบ้าพ้นชั่วจริง
พ้นทุกข์พ้นโง่พ้นบ้าพ้นชั่วจริง
คุณก็เลือกเอาก็แล้วกันจริงใจทั้งคู่
คุณก็เลือกเอาก็แล้วกันจริงใจทั้งคู่
ถ้าคนจริงใจ
ถ้าคนจริงใจ
เนี่ยถ้าคนมีปัญญาขยันนี่นะ
เนี่ยถ้าคน มีปัญญาขยันนะดีไหม
ดีไหม ดี
ดี
พุทธะคือคนมีปัญญาที่ขยัน
พุทธะคือคนมีปัญญาที่ขยัน
กิเลสคือ
กิเลสคือ
คนโง่ที่ขยัน
คนโง่ที่ขยัน
ขยันโง่
ขยันโง่
ส่วนพุทธะนี่ขยันฉลาด
ส่วนพุทธะนี่ขยันฉลาด
ฉลาดพ้นทุกข์ฉลาดพ้นทุกข์ฉลาดพ้นทุกข์
ฉลาดพ้นทุกข์ฉลาดพ้นทุกข์ฉลาดพ้นทุกข์
เออ
เออ
ส่วนกิเลสมันโง่เพิ่มทุกข์เง่
กิเลสมันโง่เพิ่มทุกข์เง่
โง่เพิ่มทุกข์โง่โง่เพิ่มทุกข์
โง่เพิ่มทุกข์ โง่เพิ่มทุกข์
มันเป็นยังไง
เป็นยังไง
ยิ่งทำยิ่งทุกข์มันก็ยังทำอย่างนั้นน่ะไม่รู้มันจะโง่ไปถึงไหน
ยิ่งทำยิ่งทุกข์มันก็ยังทำอย่างนั้น ไม่รู้มันจะโง่ไปถึงไหน
อาจารย์เราเป็นนึกถึงเออแล้วคนที่โทษคนอื่นนี่เนาะ
อาจารย์เราเป็นนึกถึงเออแล้วคนที่โทษคนอื่นนี่เนาะ
เห็นเขาทำอะไรไม่ถูกใจเราบางที
เห็นเขาทำอะไรไม่ถูกใจเรา
เราพยายามแก้เขาเขาก็ดื้อนะเขาก็ไม่เชื่อเรานะ
พยายามแก้เขาเขาก็ดื้อนะเขาก็ไม่เชื่อเรานะ
โอ้เรารู้สึกเลยนะเขาดื้อเขาไม่เชื่อเราเราไม่ชอบเลยเมื่อไหร่จะแก้ได้ทีวะ
โอ้เรารู้สึกเลยนะเขาดื้อเขาไม่เชื่อเราเราไม่ชอบเลยเมื่อไหร่จะแก้ได้ทีวะ
แก้ได้จะฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
แก้ได้จะฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
แล้วมันก็ฟังว่าเขาดื้อนะไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินั่นนะเขาดื้อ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 ดื้อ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 
แล้วมันก็ฟังว่าเขาดื้อไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินั่นนะดื้อ
คิดอย่างเงี้ยมันหายทุกข์ไหม
คิดอย่างเงี้ยมันหายทุกข์ไหม
แก้ช่วยเขาได้ไหม
แก้ช่วยเขาได้ไหม
ช่วยเขาได้ไหม
ช่วยเขาได้ไหม
เห็นได้เลย
เห็นได้เลย
แต่บอกเราดื้อ
แต่บอกเราดื้อ
เราอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริง
เราอยากได้มากกว่าที่เป็นไปได้จริง
อยากได้มากเกินกว่ากุศลที่เป็นไปได้จริง
อยากได้มากเกินกว่ากุศลที่เป็นไปได้จริงเราดื้อ
เราดื้อ เราโง่เราชั่ว
เราโง่ เราชั่ว
เราบ้า
เราบ้า
เราทุกข์
เราทุกข์
เป็นไง
เป็นไง
หายทุกข์ไหม หายเลย
หายทุกข์ หายเลย
ยอมรับแล้วก็หายเลยจะโดนเท่าไหร่ไอ้ไอ้ไอ้
ยอมรับแล้วก็หาย จะโดนเท่าไหร่
aftershock เท่าไหร่ยอมให้หมดอะ
ไอ้ aftershock เท่าไหร่ยอมให้หมด
aftershock เท่าไหร่เขาจะหน้างอใส่เราเท่าไหร่ก็คือรับไปเถอะ
aftershock เท่าไหร่เขาจะหน้างอใส่เราเท่าไหร่ก็คือรับไปเถอะ
รับไปเถอะลีลาเท่าไหร่รับไปเถอะ
รับไปเถอะลีลาเท่าไหร่รับไปเถอะ
เต็มใจรับมันไม่มีอะไรทุกข์หรอก
เต็มใจรับมันไม่มีอะไรทุกข์หรอก
เออเราเราเรา
เออเราเราเรา
เราเราเรา
เราเราเรา
เออ นี่ถ้าไม่มีสัตบุรุษบอกจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีสัตบุรุษบอกจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะ อาจารย์ว่าเหมือนเก่าเลยแหละ
ฉันว่าเหมือนเก่าเลยแหละ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เออแย่กว่าเดิมใช่ไม่เหมือนเดิมหรอกแย่กว่าเดิม
เออแย่กว่าเดิมใช่ไม่เหมือนเดิมหรอกแย่กว่าเดิม
เออจะฉลาดกว่าเดิมเนาะ
เออจะฉลาดกว่าเดิมเนาะ
อ่าถ้าไม่ได้ฟังธรรมะนี่นะ
อ่า ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะนี่นะ
รับรอง
รับรอง
รับรองมันไม่มันไม่เหมือนเดิมหรอกมันแย่กว่าเดิม
รับรอง มันไม่เหมือนเดิมหรอกมันแย่กว่าเดิม
แต่ละวันแย่กว่าเดิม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 สุดท้ายเป็นไง
แต่ละวันแย่กว่าเดิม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 สุดท้ายเป็นไง
โอ้โหเป็นศัตรูกันเลยนะ
โอ้โหเป็นศัตรูกันเลยนะ
สุดท้ายมันอาฆาตกันเลยนะโอ้โหเป็นศัตรูกันชั่วกัปชั่วกัลป์เลย
สุดท้ายมันอาฆาตกันเลยนะโอ้โห เป็นศัตรูกันชั่วกัปชั่วกัลป์เลย
ไปอย่างนั้นนะ
ไปอย่างนั้นนะ
โอ้จากมิตรกันเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูเลย
โอ้จากมิตรกันเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูเลย
เชื่อเถอะใครเป็นมิตรกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่ลดอัตตานะถ้าไม่ได้ฟังสัจธรรมนะ
เชื่อใครเป็นมิตรกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่ลดอัตตานะถ้าไม่ได้ฟังสัจธรรมนะ
สุดท้ายจะเป็นกลายเป็นศัตรูกันเชื่อไหม
สุดท้ายจะเป็นกลายเป็นศัตรูกันเชื่อไหม
พวกมิตรกันเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูหมดนั่นแหละ
พวกมิตรกันเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูหมดนั่นแหละ
กิเลสจะเสี้ยมให้ทะเลาะกันหมดนั่นแหละ
กิเลสจะเสี้ยมให้ทะเลาะกันหมดนั่น
นี่แหละคำส่อเสียด
นี่แหละคำส่อเสียด
เขาดื้อเขาดื้อฉันไม่ชอบเลยเขาดื้อฉันไม่ชอบเลย
เขาดื้อ ชอบเลยเขาดื้อฉันไม่ชอบ
ฉันไม่ชอบเลยเมื่อไหร่เขาจะแก้ให้ที
ฉันไม่ชอบเลยเมื่อไหร่เขาจะแก้ให้ที
แทนที่จะบอกว่าเราดื้อเมื่อไหร่เราจะแก้ให้ทีวะ
แทนที่จะบอกว่าเราดื้อเมื่อไหร่เราจะแก้ทีวะ
มันโทษแต่เขามันไม่โทษเรา
มันโทษแต่เขามันไม่โทษเรา
เราแก้ซะเลิกดื้อซะเราก็หายทุกข์เลย
เราแก้ซะเลิกดื้อซะเราก็หายทุกข์
เลิกดื้อวันนี้หายทุกข์วันนี้เชื่อไหม
เลิกดื้อวันนี้หายทุกข์วันนี้เชื่อไหม
เลิกดื้อวันนี้หายทุกข์วันนี้
เลิกดื้อวันนี้หายทุกข์วันนี้
ทำไม